สวัสดีครับผมนาย Thanaphan คงแคล้วเลขที่ 12 ปวช 1/2 ครับ วันนี้ผมจะมาบอกอุปกรณ์ภายในเครื่องครับ แคมชาร์ป แคมชาร์ป โคเวอร์ วาล์ว พิสตอน หัวลูกสูบ คอนเน็กเซต ก้าน แฟน ใบพัดลม เว้นสปริง สปริงวาล์ว เฟลช็อป เพลาข้อเหวี่ยง ออยล์เพนท์ อ่างน้ำมันเครื่อง สเปคปลั๊กเคเบิล สายหัวเทียน ไซลินเดอร์ ปากสูบ ไซลินเดอร์เฮด ฝาสูบ <coughs> สปาร์คปลั๊ก หัวเทียน เอ็กซอสต์สแวม วาล์วไอเสีย อินเจคชั่น นอกเซน หัวฉีด แวเทปปั๊ม หม้อน้ำ ออยล์ปั๊ม ปั๊มน้ำมันเครื่อง โก้ปั๊ม หัวเพลา ดิสทริบิวเตอร์ จานจ่าย คอมพรีเชชั่นริง แหวนอัด ขอบคุณครับ